ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้ค่ะ มาดามตวงมีเมนูที่โปรดปรานมาตั้งแต่เด็กๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะเมนูนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดของมาดามตวงค่ะก็จะมีเจ้าเต้าหู้แบบนี้ค่ะเป็นเต้าหู้สี่เหลี่ยมนะคะเราจะหั่นทางด้านนี้ทำให้เต้าหู้เนี่ยบางลงก่อนค่ะแล้วเราก็จะหั่นเป็นเส้นค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยค่ะจุดที่อร่อยก็คือจะต้องมีเครื่องที่ครบนะคะแล้วก็กระเทียมเจียวจะต้องกรอบค่ะมาดามตวงเพิ่มความกรอบด้วยกุ้งแห้งทอดด้วยไฟอ่อนๆให้กรอบแบบนี้ค่ะสำหรับเครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะใส่น้ำมันลงค่ะกระเทียมค่ะไชโป๊สับค่ะเราจะผัดไชโป๊กับกระเทียมค่ะให้เกิดความหอมหอมก่อนนะคะคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยค่ะว่าการทำอาหารเนี่ยขั้นตอนในการใส่วัตถุดิบอะไรก่อนอะไรหลังสำคัญไหมสำคัญมากค่ะเพราะว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาที่แตกต่างกันอย่างเช่นตรงนี้ค่ะทำไมจะต้องเอากระเทียมลงก่อนเพราะว่ากระเทียมเนี่ยเมื่อเกิดเจอน้ำมันค่ะก็จะเกิดความหอมแล้วทำไมจะต้องเอาไชโป๊ไปคั่วกับกระเทียมก่อนตรงนี้ก็อีกละค่ะตอบได้ว่าไชโป๊เวลาคั่วไปผัดไปค่ะความหอมเกิดค่ะอร่อยมากกว่าการที่จะใส่ไชโป๊ลงไปต้มตอนหลังค่ะใส่หมูสับลงไปค่ะต้องบอกเลยว่าเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดของที่บ้านมาดามตวงเนี่ยค่ะสมาชิกในครอบครัวเนี่ยถูกใจมากค่ะวันไหนสมาชิกอารมณ์ไม่ดีก๋วยเตี๋ยวหลอดส่งไปจัดไปโอ้โหยิ้มแก้มปริค่ะแค่นี้แม่ครัวก็มีความสุขแล้วจริงไหมคะคุณผู้ชมเอานะคะตอนนี้ถึงเวลาปรุงรสค่ะซีอิ๊วขาวค่ะซอสปรุงรสค่ะน้ำตาลค่ะผงพะโล้ค่ะพริกไทยค่ะอบเชยกับโป๊ยกั๊กค่ะซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่ะเราผัดให้เขาพอเข้ากันค่ะตอนนี้ค่ะใส่เต้าหู้ลงได้เลยค่ะ หลังจากที่ผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วค่ะคุณผู้ชมเราจะเติมน้ำลงไปค่ะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวหลอดจะอร่อยเนี่ยจะต้องมีน้ำราดเอาละค่ะเราจะต้มแบบนี้สักระยะหนึ่งให้เขาเดือดสักประมาณสิบนาทีก็ใช้ได้ค่ะและเมื่อส่วนของน้ำราดของเราค่ะได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จัดลงจานเสิร์ฟเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดจะอร่อยค่ะคุณผู้ชมจะต้องถั่วงอกเยอะนิดนึงแล้วก็เส้นตรงนี้เราเอาไปนึ่งค่ะสักแป๊บเดียวก็พอละค่ะเวลาซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาคุณผู้ชมอย่าลืมต้องคลี่เขาออกมานะคะไม่งั้นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเป็นปึกๆแบบไม่น่ารับประทานค่ะเอาละค่ะราดน้ำได้เลยค่ะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะใครชอบน้ำชุ่มๆก็จัดไปค่ะซีอิ๊วดำลงอีกเล็กน้อยค่ะโรยกุ้งแห้งทอดค่ะกระเทียมเจียวค่ะก กรอบๆค่ะ ต้นหอมซอยลงอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ ทานคู่กับพริกน้ำส้มตำค่ะ และนี่ละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย รับรอง work ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมถ้าอยากจะมองหาอาหารอร่อยร้านไหนดี หนังสือเล่มนี้มีคำตอบค่ะ อร่อยร้อยร้านกับมาดามตวงฟู้ดเวิร์คค่ะ พร้อมกับคูปองส่วนลดที่แถมมาอยู่ในหนังสือค่ะ และก่อนที่จะปิดครัวนะคะ เราก็ต้องทำห้องครัวให้สะอาด แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ วันนี้ ขอกลิ่นนี้ดีกว่าเบอร์รี่เบอร์รี่ของ King Stella หอมชื่นใจค่ะ แค่นี้ห้องครัวก็สดชื่น แล้วก็น่าเข้าไปตลอดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดต่อมาดามตวงได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram มาดามตวงค่ะ ถ้าเกิดคิดถึงอาหารอร่อยของมาดามตวงนะคะ ไปพบกันได้เลยค่ะ ที่ร้าน Rosemary by มาดามตวงอยู่ทองหล่อซอย สิบเอ็ด ค่ะ มาดามตวงต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา สิบโมงครึ่งค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมีแต่ชีวิตที่ดีๆ แล้วก็ work work ค่ะ สวัสดีค่ะ work work ค่ะ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ สอง ธันวาคมเวลา สิบโมงครึ่ง ช่วงมาตามตวง บินไปไกลถึงโตเกียวเพื่อตามหาร้านอาหารสุดพิเศษมาฝากกันเต็มๆ ห้ามพลาดค่ะ ช่วงทำตามตวงเปิดสูตรลับทรัพย์เข้ากระเป๋ากับเมนูที่ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย ขนมครก ทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก